วิธีปิดโฆษณาใน Google Chrome นะครับ โฆษณาตรงไหนล่ะครับ โฆษณาจะอยู่เวลาเราเปิด Google Chrome ขึ้นมา มันจะโผล่ตรงนี้นะครับ โผล่จึ๊กจึ๊กจึ๊กขึ้นมาเตือนเรา อยู่ตลอดนะครับ เวลาเราจะปิดโฆษณาตัวนี้ทำง่ายๆนะครับ ก็ คัดลอกอันนี้มาเลยนะครับ ผมจะมีให้ข้างบนนะครับ สามารถไปคัดลอกได้ แล้วก็เปิด Chrome ขึ้นมา แล้วก็ วางใส่ช่อง URL ตรงนี้เลยนะครับ วาง Enter ครั้งหนึ่ง ให้เลื่อนมาข้างล่างนะครับ ถ้าเว็บไหนมันขึ้นมาเตือนบ่อยๆ เราก็กดที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เลือกบล็อกนะครับ ถ้าเป็นเว็บไหนที่มันกวนใจก็บล็อกให้หมดครับ เฉพาะเว็บที่กวนใจเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปิดไป นะครับ มีแค่นี้แหละครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับสาระดีๆอย่างนี้เดี๋ยวจะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ